สวัสดีครับ วันนี้พี่วินจีกินเที่ยวนะครับ พาลูกๆมา ทัศนศึกษาครอบครัวครับผม นั่งรถไฟ พอดีไม่เคยนั่งรถไฟสักทีนะครับ ก็เลยพาพวกเขามานั่งรถไฟเล่นนะครับ เดินทางจาก สถานีหัวรถไฟโคราช จะไปบันไดม้าปากช่องนะครับ วันนี้ก็พากันมานั่งรถไฟ เที่ยวนะครับ บันไดม้านะครับ ปากช่อง พอดีวันนี้ไม่ได้วิ่งรถนะครับ พา ลูกๆมาทัศนศึกษานะครับ ขึ้นรถไฟเที่ยว ดูบรรยากาศข้างทางดีมากๆเลยครับ รู้สึกว่าจะหมดค่าของกินนะครับ เยอะมากกว่าค่ารถไฟครับ <laughs> ครับ เรามาถึงที่หมายแล้วครับทุกคนครับผมบันไดม้านะครับ นี่นะครับ ครอบครัวของผมนะครับ พามาทัศนศึกษาด้วยรถไฟนะครับผม สนุกดีมากๆเลยนะครับ ขึ้นมานี่ของขายเพียบเลยครับผม นี่เพิ่งจะรู้นะครับว่าบันไดม้าเป็นแบบนี้นี่เอง โอ้ย ถ้าไม่ได้ขึ้นรถไฟมานี่ไม่รู้เลยนะครับผม สนุกดีแบบหนึ่งครับ พาเด็กๆมานะครับ ทัศนศึกษา จากที่ขึ้นรถไฟมานะครับ เราก็มาถึงแล้วครับผม วัดคลองตาลองนะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับผม บรรยากาศทางเข้าวัดนี่ร่มรื่นมากๆนะครับ
ห้าโมงสิบเจ็ด
บึกกดถ่ายคลิปใช่ จะเดินลงวัดคลองตาลองแล้วนะครับ อันนี้คือการพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับผม แล้วครับทุกคน วันนี้จะได้กลับบ้านกันไหมครับ พาลูกมานั่งรถไฟเล่น ตอนนี้นะครับ จะบ่ายสามแล้วนะครับ
เขาบอกว่าไง
อยู่ บันไดม้านะครับนี้ แต่รถมามีรอบนึงนะครับ บ่ายสาม นะครับ